สวัสดีชาววันพุธมาบอกดวง สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมกราคม 2565 ชาววันพุธสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Hermit ไพ่ชุดหลักหมายเลข 9 ไพ่พระฤาษี ไพ่โดดเดี่ยวลำพังอย่างนี้นะคะ ความหมายทั่วไป บอกถึงสภาวะนิ่ง ไม่มีความวุ่นวาย สงบ บางครั้งอาจจะโดดเดี่ยวหรือเหงา หรืออยู่ในช่วงที่คุณฝึกปฏิบัติธรรม ในบางคนก็อาจกำลังเรียนรู้ ฝึกฝนวิชาการ แบบมุ่งมั่น แล้วก็ใช้เวลา ลำพังหรือหลีก ไกลจากความวุ่นวาย เพื่อหาความสงบ เพื่อจะมีเวลาในการ เรียนรู้ บางอย่างที่คุณกำลังสนใจ ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพของคนวันพุธ ในสัปดาห์นี้บางคนอาจจะเหนื่อยอ่อนเพลีย จากการมุ่งมั่นในงาน ในการฝึกฝน ทำให้เกิดความอ่อนล้าชั่วครั้งชั่วคราว คุณควรพักผ่อนมากมากไว้นะคะ และ ทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยได้ค่ะ จะทำให้คุณสดชื่นหายอ่อนเพลีย ส่วนการงานของคนวันพุธโดยภาพรวม บางคนก็อาจจะหยุดพัก หรือบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงเงียบเหงาหน่อย ไม่ค่อยคึกคัก แต่ ไปได้เรื่อยๆ อย่างนี้ในบางงานนะคะ งานประจำก็อาจเป็นช่วงเรียนรู้ หาความรู้เพิ่มเติม ทีละเล็กทีละน้อยด้วยตัวคุณเองนะคะ ส่วนธุรกิจการทำมาค้าขาย ก็อาจเรียนรู้ อาจจากผู้เชี่ยวชาญ มีคนมาสอนมาอบรม หรือบางคนก็อาจเดินทางออกไปหาความรู้นอกสถานที่อย่างนี้นะคะ การเงินคนวันพุธในสัปดาห์นี้ ภาพรวมการเงินเป็นสัปดาห์ที่มีรายรับน้อยลงค่ะ ทำให้คุณต้องวางแผนการใช้เงิน เมื่อรับมาน้อยก็จ่ายน้อย ทุกอย่าง ก็จะพออยู่ได้ค่ะ ลดการฟุ่มเฟือย และเป็นการประหยัด ให้คิดก่อนใช้จ่ายทุกอย่าง แล้วก็ให้ชะลอการลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนความรักคนวันพุธค่ะ คนโสดคนไม่เป็นช่วงเวลาที่อาจต้องอยู่โสดโดดเดี่ยวเหงาไปก่อนนะคะในสัปดาห์หนึ่ง เพราะที่ตัวคุณต้องการ แบบนี้จริงๆค่ะ <laughs> ถ้ามีคนมาชอบ ก็ออกแนวรักต่างวัยนะคะ ทั้งหญิงและชาย อายุอาจห่างกัน 5-10 ปีขึ้นไปค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน เป็นสัปดาห์ที่ความรัก เป็นแนว สงบเงียบต่างคนต่างมุม เพราะงานหรือต้องการมุมส่วนตัวทั้งสองฝ่ายค่ะ เลยไม่ค่อยได้พูดคุยกัน แต่ความรักก็ยังดีอยู่นะคะ แม่หมอขอเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับคนวันพุธนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ